ครับเขียนให้แล้วนะ เลขมามืดวันนี้นะถ้าพี่ซื้อไม่ได้อะไรไม่ได้นะพี่เล่น6ไปวันนี้นะครับ6ที่ ผมคัดให้นะจะมี61 62 64 56แล้วก็67แล้วก็67อันนี้คือเลข6เดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มก่อน ตัวไหนนะครับ ผมชอบตัวเดียวเลยเดี๋ยวผมบอกพร้อมกัน ไม่รู้ว่าจะชอบเหมือนผมไหมนะผมชอบตัวเดียว มาเตรียมตัวแคป ใครไม่ทันนะครับ มาเตรียมแคป ผมไปจุดธูปนะ เลขมีแต่6พี่ ผมไปจุดธูปนะเลขมีแต่6มันเข้าไม่ได้ ไปจุดธูปนะ ผมไปจุดที่วัดเทพสถิตองค์ ปู่นิลกาฬองค์ใหญ่นะ ผมก็ได้568นะแต่ผมไม่อยากเล่น3ตัวมันไม่น่าจะมาครับเพราะมันเป็นเลขพ.ศ.ไม่น่าจะออกให้ ไม่น่าจะมานะครับ แต่ผมจะให้เน้นตัวเดียวนะเลขธูปที่ผมไป จุดอยู่ที่ องค์ปู่นิลกาฬองค์ใหญ่นะอยู่ตรงเทพสถิตนะ ผมให้เน้นตัวเดียว ก็คือเน้น56ไป <coughs> วันนั้นผมจุดแล้วผมก็ไลฟ์ต่อหน้าองค์ปู่นะครับที่อยู่ในน้ำแล้วผมก็เปิดเพลงให้ปู่ฟัง เนี่ย ตัวเดียวครับ68ผมก็ไม่เน้นเพราะว่าเป็นเลขที่ มันน่าจะยังไม่ออกนะครับพี่ก็ลองใช้วิจารณาดูนะ รอบวันนั้นนะผมไปจุดแล้วออกน้อย58แล้วผมก็ไม่อยากเอามานำเสนอหรอกแต่ว่า ขอปู่มาแล้วครับชอบตัวเดียวนะในนี้คือชอบ56ชอบ569แล้วก็67ส่วนในธูปครับจะมี62แล้วก็มี60วันนี้6พร้อมที่จะปาด9อาจจะกลับหัวก็ได้ ให้สายด่วน เมื่อวานนี้ก็ไปไหว้ปู่มานะครับ ถ้าพี่179พี่ซื้อไม่ได้พี่ซื้อ167 176ซื้อ6กลับ ซื้อ6กลับ ซื้อ6กลับนะ176 167แล้วก็กลับแล้วก็ซื้อตัดด้วยนะ7116แล้วก็67ปู่ให้ตัวเดียวกันเลย อันนี้คือเลข6นะไม่ใช่เลข9นะครับใช่เลข9 6 1 6 7แล้วก็17มันเป๊ะเลยกับเลข179ที่ผมให้ไปแต่179ขอปู่มาว่านี่จก3หน่วยได้716อันนี้คือเลข6นะจะมีขีดอยู่ข้างใต้ <coughs> เน้นตัวไหนเน้นตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับ67ผมชอบ67ตัวเดียววันเนี้ย เลขที่ผมชอบนะผมชอบ67 56แล้วก็62เรียงมาเลยครับ ผมชอบ67 56แล้ว62แต่ถามว่ามักตัวไหนผมมัก67แล้วก็ผมก็ขีดตัวเดียวนะครับ67แคป เลขดังนะพี่ระวังกลับหัวนะ19อาจจะมา61นะครับ เนี่ยพี่ซื้อ179ไม่ได้พี่ซื้อ167ไปเลยแล้วพี่ก็ตัดด้วย บอกแล้วนะเลขดับ3ครับ3ดับล่าง0ดับบนผมไม่รู้ว่าดับบนอยู่ไหมนะแต่ว่า3ดับล่าง0ดับบนแต่วันเนี้ย6ที่ผมชอบนะฟังอีกรอบนึง67 67ผมชอบ67ผมชอบมากๆเลยแต่ผมไม่รู้ว่าจะออกไม่ออก ผมมัก67แห่งแล้ว อีก2ตัวที่ผมมัก62แล้วก็56ส่วน61กับ64นี่แล้วแต่ความชอบใครความชอบมันแต่มักตัวเดียวมัก67สุดท้ายวันนี้ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกัน
ที่ชอบก็คือมี68 65แล้วก็95มันเป็นเลขสวยเนาะมันจะมามันเป็นเลขสวยจะมายากหรือเปล่าไม่รู้อะ แทบจะไม่ค่อยได้ออกเลยอะมี58เพิ่งออกไปอาจจะออกซ้ำได้ ใครแคปแล้วพิมพ์ว่ารวยๆค่ะ ทันไหมจ๊ะ ก็โชคโชคมันหมานนะคะ เจนุก็ไม่รู้จะยังไงนะคะ ก็ขอวันนี้เจนุขออวยพรให้ทุกๆคนเนี่ยโชคดีนะคะ ก็
เต็มก็ เดี๋ยวโพสต์หน้าเพจอีกรอบก็แล้วกัน นะคะเพื่อความชัดเจนแล้วก็เพื่อ จะได้เข้าใจมองง่ายๆนะคะอ่ะ638ซึ่งโอ้โหสวยมากเธอ เป็นอะไรที่สวยเนาะ สวยแบบไม่เกรงใจใคร ตายแล้วคนดูหายไวมากไปไหนอะทำไมรีบกันจังเลยพวกเธออะ เมื่อกี้คนดู 3,500 3,600 พอเห็นเลข8เลขทูปตัวสุดท้ายครบเท่านั้นแหละ พิมพ์พร้อมนะ capture ค่ะ สวยมาก แคปค่ะ ชัดไหม แม่ชัดไหมโอ้โหแจ่มมาก ไม่สวยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วถ้าสวยมากกว่านี้แล้วก็นู่นเลยค่ะนะคะ ต้องไป makeover ที่เกาหลีเลยไม่มีอะไรสวยที่สวยที่สุดแล้วค่ะ หมายถึงเลขนะพูดถึงตัวเลขถ้าสวยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วค่ะถ้าสวยกว่านี้คุณต้องไปทำที่เกาหลีแล้วนะคะ ในประเทศไทยอันนี้คือสวยที่สุดแล้วเลข9แล้วก็นะคะ พรุ่ง นี้ วันศุกร์ นะคะ